สำหรับใครกำลังหาวิธีได้รับสกิลนี้มานะครับ คุณสามารถหาคำตอบได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีชาวจอมยุทธแล้วก็สหายนักพรตทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพาคุณทำตัวสกิล Flaming Meteor หรือว่าวิชาขี่ม้าไฟนั่นเองนะครับสำหรับวิชาขี่ม้าไฟเนี่ยคุณจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อ คุณต้องเสร็จ quest ของบอสในบูดี้ซีก่อนนะครับ ซึ่ง quest นี้นะครับก็จะอยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาทำเนี่ยมันจะเหมือนมีหมอกปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่พอคุณทำ quest เสร็จแล้วสู้บอสครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ย พอคุณจะมาสู้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาว่าเป็น Mythical Skill Learning นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการได้รับเนี่ยเงื่อนไขมันดูง่ายมากนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสามารถทำได้ไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นในระดับปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Story Recommend หรือว่า Expert เนี่ยที่มีการเปิด Auto Deflection อยู่แล้วเนี่ย คุณจะทำภารกิจนี้ง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นระดับ Legend หรือว่ามีการปิดระบบ Auto Deflection เนี่ย การที่จะทำอันเนี้ยคุณก็ต้องใช้ฝีมือในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งการที่จะทำได้นั่นก็คือคุณจะต้องทำการ parry ท่าแดงของบอสเท่านั้นนะครับ โดยท่าที่คุณสามารถ parry ได้เนี่ยจะมีอยู่ สอง ท่าด้วยกันก็คือท่าที่บอสกระโดดออกจากม้าแล้วมาแทงคุณที่เป็นแบบนี้ กับอีกท่าหนึ่งที่ฟันมาเป็น cross แบบนี้นะครับสองท่านี้ถ้าเกิดว่าคุณสามารถ parry ได้เนี่ยตัวการเรียนรู้ของสกิลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าบอสวิ่งชาร์จมาซัดคุณแบบนี้นะครับอันเนี้ยไม่ขึ้นอันเนี้ยผมลองแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดคุณ parry จนครบรอบหนึ่งเนี่ยมันจะได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลี้ยงเลือดบอสได้มากแค่ไหนนะซึ่งพอคุณเรียนรู้สกิลไปเรื่อยๆนะครับก็แนะนำว่าอย่าตายแล้วกันนะครับเพราะว่าพอคุณตายเนี่ยแล้วคุณเริ่มใหม่เนี่ยตัวสกิลที่คุณเรียนไปก่อนหน้านี้เปอร์เซ็นต์หายไปเลยนะครับ
今日锁界之命，鼓一响，发的时机快到了。
คุณก็ลงซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ parry ท่าแดงบอสไปเรื่อยๆ พอ progression เต็มร้อยเนี่ยคุณก็จะได้สกิลมาใช้เองนะ ทีนี้ปัญหาต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้สกิลนี้เนี่ย คุณจะต้องทำการส่งแมลงกับตัว เอ็น พี ซี ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าค่า Vitality มันไม่ถึงเนี่ย คุณจะไม่สามารถใช้สกิลได้นะครับ ซึ่งการที่คุณจะส่งแมลงเนี่ย คุณก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามที่ผมเปิดให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมสำรวจแผนที่เก็บแมลงมาส่งด้วยนะครับ ทั้งแมลงทั้งรังผึ้งทั้งอะไรพวกเนี้ยเก็บมานะครับ เก็บให้ครบ เก็บมาให้เยอะนะครับ แล้วก็มาปลดล็อกตัว Music of Qinghe นะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังหาวิธีการปลดล็อกตัว skill ขี่ม้าไฟมาโดดพุ่งเท่ๆแบบนี้นะครับคุณสามารถทำตามได้ในไกด์คลิปนี้เลยนะอย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้คุณสามารถกดสมัคร Membership ใต้ช่องได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ